ถ้าพูดถึงเทรนด์แบบบ้านที่กำลังฮิตมาแรงแซงทางโค้งในตอนนี้
ก็คงจะหนีไม่พ้นแบบบ้านสไตล์นี้
บ้าน Nordic ที่เป็นแบบนี้
บ้าน
ต้องบอกคุณผู้ชมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยบ้านสไตล์ Nordic เนี่ยไม่ค่อยเหมาะกับประเทศไทยเท่าไหร่ครับ
ครับ
แล้วก็คนที่สร้างมาเกินครึ่งเนี่ยเป็นการสร้างแบบสไตล์แบบหยิบยกมาเลย
อืม
ไม่ได้ประยุกต์ให้เข้ากับประเทศไทยดังนั้นก็เลยมีปัญหาเยอะไม่ว่าจะเป็นบ้านร้อนบ้างบ้านชื้นบ้างครับ
อืม แต่ Landy Home ครับมีเคล็ดลับในการสร้างบ้านสไตล์ Nordic ให้เข้ากับประเทศไทยครับเพราะฉะนั้นใครที่ชอบบ้านสไตล์ Nordic เนี่ยต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับ สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคู่หูคู่ซี้
กูรูเรื่องบ้าน
โอ้โห อี พี นี้เป็น อี พี ที่เก้าแล้วนะ
ใช่แล้วครับยังอยู่กับเราสองคนเหมือนเดิมฮะ
ถูกต้องครับผมปอนฮะ
ผมบีเบนครับผมวันนี้คุณปอนพาผมมาเปิดแบบบ้านที่ไหนฮะ
นี่ไงล่ะ ผมจะบอกว่าแบบบ้านนี้เป็นแบบบ้านสไตล์ในฝันของใครหลายๆคน
เฮ้ย
เชื่อเปล่า
ครับ
ในช่วง สองสาม ปีหลังมาเนี้ยแบบบ้านนี้คือฮอตฮิตมากๆเขาสร้างกันเยอะมากคุณ
อ่า ใช่ต้องบอกว่านี่คือบ้านสไตล์ Nordic ครับบ้านสไตล์ Nordic เนี่ยหรือที่เราเรียกว่าบ้านสไตล์สแกนดิเนเวียน
นี่
อ่าซึ่งแบบบ้านนี้เนี่ยเราจะอยู่ในแถบแบบสแกนดิเนเวียนซึ่งหลังคาเนี่ยก็จะเป็นทรงแหลมขึ้นไปจะมีความชันแล้วก็ไม่มีชายคาเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าที่นั่นเนี่ย
อืม อ่า อ่า เพราะอะไรฮะ อืม
หิมะตกหนัก
โอ้โห
อ่าแล้วก็แสงอาทิตย์น้อยดังนั้นเนี่ยพอเวลาเราสร้างบ้านแบบทรงจั่วขึ้นไปแบบทรงสูงเนี่ย
อืมอืมอืม
หิมะตกลงมาใช่ไหม
อ๋อมันไหลลง
ไหลลง
โอ้โห
ไหลลงหลังคาแล้วก็ไม่สะสมไม่สะสมให้หลังคาบ้านพัง
นี่ โอ้โห
ทีนี้ผมถามคุณบางคำถามหนึ่ง
ยังไง
คุณรู้ว่าทำไมแบบบ้านสไตล์ Nordic เนี่ยต้องมีกระจกเยอะขนาดนี้
โหที่มีกระจกเยอะขนาดนี้ก็อยากให้มันโล่งๆหรือเปล่าใช่ป่ะ
ไอ้ คุณลองคิดภาพนะ
ยังไง
คุณอยู่สแกนดิเนเวียนสร้างบ้านสไตล์
เออ
Nordic มาแถบนั้นหิมะเยอะไหม
ครับ หิมะเยอะมาก
แดดน้อยไหมแดดจะน้อย
อ๋อแดดจะน้อยเหรอ
ใช่
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยในบ้านเนี่ยต้องการความอบอุ่นฮะคุณผู้ชม
อ่า
พอต้องการความอบอุ่นเนี่ยนอกจากการเปิดเตาผิงแล้วเนี่ยเราก็ต้องการแสงแดดจากข้างนอก
เขาก็เลยทำหน้าต่างบาน
ใช่
ใหญ่ๆ
ให้บ้านมีความอบอุ่นขึ้นมา
อ๋อโอ้โหนี่ได้ความรู้ใหม่เลยเนี่ยคือต้องบอกผู้ชมแบบนี้ครับว่าบ้านสไตล์ Nordic เนี่ยเป็นดีไซน์ที่ตัดบางสิ่งที่ไม่จำเป็นออกอย่างเช่นบัวปูนปั้นอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
ระแนงที่ยื่นออกมาชายหลังคาคือเอาง่ายๆเป็นสไตล์ที่เรียบสวยงามและทรงหน้าจั่วครับคุณผู้ชมเชื่อไหมครับบ้าน
อ่า
Nordic เนี่ยเป็นแบบบ้านที่ไม่เข้ากับเมืองไทยเลยเวลาเขาสร้างกันเนี่ยก็สร้างโดยไม่ประยุกต์ให้เข้ากับเมืองไทย
อืม อืม
คือก็จะเจอปัญหามากมายอย่างเช่นบ้านร้อนบ้านชื้นน้ำรั่วซึมเวลาฝนตกก็ต้องซ่อมอยู่เรื่อยๆถูกป่ะแต่
อ่า อืม อืม ครับ อืม
Landy Home ครับเขาคิดวิธีออกแบบในการประยุกต์ให้เข้ากับเมืองไทยได้
นี่
จริงๆ
อ่ะ
คือ Landy Home เนี่ยเขาจะใช้การออกแบบและเลือกวัสดุที่ที่อื่นเนี่ยนึกไม่ถึงจึงทำให้บ้าน
อืม
Nordic หลายๆหลังที่ Landy Home สร้างเนี่ยไม่มีปัญหาครับ
ครับ คุณผู้ชมอย่างบ้านที่มาเปิดในวันนี้เนี่ยนี่คือบ้านที่ก่อสร้างโดยบริษัท
ครับ
Landy Home
อืม
ซึ่ง Landy Home เนี่ยมีสถาปนิกมีวิศวะแล้วก็มีช่างที่มีความรู้ความสามารถมากมายแล้วก็มีผลงานการก่อสร้างที่เป็นสไตล์เนี้ยหลายหลังด้วยกันคือด้วยสไตล์บ้าน
อืม อืม
Nordic แบบดั้งเดิมเนี่ยไม่ได้มีความเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของประเทศไทย
ครับ
แต่เจ้าของบ้านเนี่ยต้องการอ้างอิงรูปแบบของสไตล์ Nordic เนี่ยให้เป็นแบบดั้งเดิม ดังนั้นเนี่ยจึงต้องออกแบบวิธีการความร้อนที่จะเข้ามาภายในบ้านเนี่ย
ครับ
ด้วยวัสดุดังต่อไปนี้ครับ
อย่างผนังบ้านด้านที่ติดกับภายในเนี่ยทำเป็นผนังหนา สิบห้า เซนติเมตร แต่บ้านทั่วไปเนี่ยจะหนา สิบ เซนนะ เพื่อชะลอความร้อนที่จะเข้ามาในบ้านผ่านผนัง
และตัวบ้านสไตล์ Nordic เนี่ยจะหุ้มผนังบ้านภายนอกด้วยแผ่นเมทัลชีตครับทำให้บ้านเนี่ยเหมือนมีฉนวนกันความร้อนอีกทีหนึ่ง ในช่วงกลางวันเนี่ยจึงแทบไม่มีความร้อนเนี่ยผ่านผนังเข้ามาในบ้านเลย แต่ถ้าไม่หุ้มผนังเนี่ยก็จะเกิดปัญหาบ้านร้อนแอร์ทำงานหนักค่าไฟพุ่งขึ้นสูง
ครับ
ที่สำคัญคือบ้านเราโทรมเร็วอีกด้วยครับ
และถ้าพูดถึงหลังคาทรงจั่วกระจกบานใหญ่กับความร้อนในประเทศไทยเนี่ยคุณเชื่อไหมใครเห็นก็ต้องมองว่าโหร้อนมากแน่ๆเพราะอะไรรู้ป่ะเวลาที่แสงแดดส่องเข้ามาเนี่ยความร้อนจะอมอยู่ภายในตัวบ้านแล้วก็คลายยากมากๆครับแต่
อ่า ครับ
Landy Home ครับเลือกใช้หลังคาเมทัลชีตพร้อมฉนวนกันความร้อนบวกกับปูแผ่นฉนวนกันความร้อนสเตย์คูลบนฝ้าเพดานอีกชั้นหนึ่งและเขาก็จะเลือกทิศและมุมของการวางกระจกเพื่อลดการรับแสงแดดในช่วงที่ร้อนจัดๆอย่างเช่นช่วงบ่ายนั่นเองฮะการออกแบบบ้านให้เหมาะกับประเทศไทยหลักๆเนี่ยจะเป็นการคำนึงถึงเรื่องของความร้อนครับจึงเป็นการหาแนวทางป้องกันความร้อนให้ได้มากที่สุดแต่ยังคงได้รูปแบบบ้านหน้าตาของบ้านตามที่เจ้าของบ้านต้องการอยู่นั่นเองครับ
อืม คุณผู้ชมฮะบ้านสไตล์ Nordic เนี่ยที่เป็นหลังคาทรงจั่วเนี่ยเวลาฝนตกลงมาก็จะไหลลงไปได้แต่เสน่ห์อันนี้ที่มีหลังคาทรงจั่วแต่ไม่มีชายคาเนี่ย
ครับ เออ
ทำให้เวลาฝนตกอ่ะ
ครับ
ก็อาจจะมีคนกังวลว่าเอ๊ะจะรั่วซึมหรือเปล่าเวลาผนังชื้นจะเข้าไปตามขอบประตูหน้าต่างหรือเปล่าแต่ผมต้องบอกว่าถ้าคุณสร้างบ้านกับ
นี่แหละ
Landy Home เนี่ยปัญหานี้จะหมดไปเลยครับอย่าง Landy Home เนี่ยจะเลือกบานประตูหน้าต่างที่เป็นขอบอลูมิเนียมหรือไวนิลเพื่อที่จะเวลาฝนสาดลงมาเนี่ยก็จะกันน้ำซึมได้ดีกว่าวงกบไม้
ครับ อืม
ที่สำคัญก็คือว่าการที่เรามีขอบชายคายื่นออกมานิดนึงเพื่อที่จะป้องกันการรั่วซึมเข้ามาในบ้านได้และการเลือกสีทาบ้านที่ป้องกันความชื้นเนี่ยสามารถป้องกันความชื้นและป้องกันเชื้อราได้อีกทั้งสีทาบ้านที่สามารถเช็ดล้างได้ในตัวเนี่ยก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้สีบ้านเนี่ยไม่ซีดจาง
อืม แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยสร้างบ้านกับ Landy Home มั่นใจได้เลยว่าบ้านสไตล์ Nordic ของคุณจะสามารถประยุกต์เข้ากับเมืองไทยได้ครับสบายใจหายห่วงไม่มีปัญหาตามมาแน่นอนครับสวยเสร็จตรงตามที่ต้องการแน่นอน
คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่คุณพูดมาทั้งหมดเนี่ยเพราะว่าอะไรฮะ
ครับ เพราะว่าอะไรฮะ
เพราะว่า Landy Home เนี่ยเป็นศูนย์รับสร้างบ้านอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งโอ้โห
เอาล่ะคุณผู้ชมครับทุกวันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าบ้านสไตล์นี้เนี่ยเขาสร้างมากขึ้น
ครับ อืม
อ่าไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอย่างภูเขาทะเล ไปแคมปิ้งไปคาเฟ่เนี่ยเรียกว่าเราสร้างเต็มเลย
ครับ อืม
บางบ้านเนี่ยถึงกับสร้างเป็นแบบบ้านพักตากอากาศไว้เลยครับ
โอ้โห แล้วผมจะบอกให้ว่าข้อเสียของบ้านพักตากอากาศเนี่ยมีเหมือนกันนะ
อ่า
อย่างถ้าเกิดว่าเราไปบ้านพักตากอากาศปีละครั้งสองครั้งอย่างเงี้ย
ครับ
ต้องเลือกเฟอร์นิเจอร์ให้เข้ากับบ้านพักตากอากาศ มันยากนะคุณแล้วก็สำคัญด้วย
อืม อืม ใช่ครับเพราะว่าบ้านพักตากอากาศเนี่ยเวลาเรานานๆไปทีเนี่ยเปิดออกมาทีนึงเนี่ยโอ้โห
อืม เป็นไง
ฝุ่นเอยความอับชื้นเอยเนี่ยเรียกว่าเต็มที่เลยใช่ถึงแม้ว่าเราจะมีแบบพนักงานทำความสะอาดมาทำความสะอาดแล้วก็ตามกลิ่นก็แค่บางลงแต่ว่าไม่ได้หายไป
กลิ่นก็มี ครับ อืม
เรียกว่าถ้าบ้านไหนมีเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นหนังอะไรเงี้ยก็หนังกรอบเลยเรียกว่าสิ้นสภาพไปเลยครับ
โอ้โห
นั่นเพราะว่าเวลาเราปิดบ้านไว้ไว้นานๆเนี่ย
ครับ
อากาศเนี่ยมันไม่ถ่ายเท
อืม
พออากาศไม่ถ่ายเทเนี่ยมันก็จะมีความร้อนสะสมอยู่ความชื้นสะสมอยู่นั่นเองครับ
แต่คุณเบนซ์สังเกตไหมฮะ
ครับ
หลังจากที่เราเข้ามาที่บ้านหลังนี้เปิดประตูออกมาปุ๊บ
อือฮึ
ฝุ่นนี่เป็นไง
ไม่มี
กลิ่นนี่เป็นไง
ไม่มี
โอ้โห แล้วเฟอร์นิเจอร์เป็นไง
เนียนกริบ
ไม่ใช่ว่าเขาเพิ่งจะสร้างบ้านเสร็จหรือว่าเพิ่งซื้อเฟอร์มาใหม่นะครับแต่ว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเขาติดเจ้าตัวนี้เลยครับ
ครับ
นี่เลย นี่คือเครื่องเติมอากาศจาก CAP Plus ครับ คือเจ้าตัวนี้เนี่ยจะนำอากาศใหม่จากภายนอกเข้ามายังตัวบ้านของเราทำให้บ้านเนี่ยไม่เหม็นอับครับ คือแม้ว่าเราเนี่ยจะไม่ได้เปิดบ้านมานาน แต่คุณเชื่อป่ะ
อืม
นอกจากบ้านจะไม่อับแล้วเนี่ยการที่เติมอากาศใหม่เข้ามาในบ้านจะช่วยปรับสมดุลอากาศภายในบ้าน ไม่ให้ร้อนหรือชื้นจนเกินไป ที่สำคัญนะครับ วิธีนี้เนี่ยก็จะช่วยป้องกันไม่ให้เฟอร์นิเจอร์ในบ้านเนี่ยเสียหายด้วยนะครับ
เอางี้คุณปอน
ยังไงฮะ
ตอนนี้เราคุยกันมาฟังกันมาเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจเท่าไหร่
อืม
วันนี้เดี๋ยวผมเชิญคุณฟอร์ดครับ
คุณฟอร์ด
คุณฟอร์ดคือผู้ออกแบบบ้านหลังนี้
ภายในสาม สอง หนึ่ง
อ่ะคุณฟอร์ดครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ถามคุณฟอร์ดเรื่องเกี่ยวกับเครื่องเติมอากาศ CAP Plus นิดนึงคือทำไมคุณฟอร์ดถึงเลือกติดเครื่องเติมอากาศ CAP Plus เนี่ยไว้ในบ้านพักตากอากาศที่ไม่ได้มีคนอยู่ด้วยฮะ
ยิ่งไม่มีคนอยู่ยิ่งต้องติดเลยครับเพราะอย่างก่อนหน้านี้ครับมีบ้านที่เขาใหญ่ครับซึ่งเป็นบ้านพักตากอากาศเหมือนกันนะครับ
ครับ
ไม่ได้ติด CAP Plus เนี่ยพอไปทีไรนะครับมีทั้งอากาศร้อนอับแล้วก็ชื้นนะครับเฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ในบ้านบางอันคือกรอบพังขึ้นราครับ
อ๋อเรียกว่าพอเวลามันไม่มีอากาศถ่ายเทเนี่ยก็คืออากาศมันจะไม่ดีใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันก็เป็นผลเสียกับเฟอร์นิเจอร์ที่มีอยู่ในบ้านด้วยครับ
แล้วหลังจากที่ติดเครื่อง CAP Plus เข้าไปในบ้านเนี่ยเป็นไงบ้างครับ
บ้านไม่ร้อนเลยครับไม่อับชื้นบ้านก็คือมีการถ่ายเทสะดวกอากาศเย็นแล้วก็เรื่องอับชื้นเนี่ยคือไม่มีแล้วพอเดินเข้าไปนะครับรู้สึกสดชื่นเลยครับแล้วก็เฟอร์นิเจอร์เนี่ยก็ยังคุณภาพดีเหมือนเดิมแล้วพอผมมาออกแบบบ้านที่ราชบุรีเนี่ยครับผมก็เลยเอาเครื่อง CAP Plus เนี่ยมาติดให้กับทุกห้องเลยครับ
อ๋อ
ครับ นี่ไง เฮ้ย แต่ผมถามนิดนึงคุณฟอร์ด ผมอยากรู้ว่าการทำงานของเครื่อง Cap Plus เนี่ยมันทำงานยังไงฮะ
อืม
ได้ครับคือเครื่อง CAP Plus เนี่ยครับคือการที่เอาเครื่อง CAP Plus มาติดภายในบ้านเนี่ยครับมันคือเป็นการดูดอากาศออกซิเจนจากภายนอกเนี่ยครับมาเข้ามาถ่ายเทภายในบ้านครับ
อืม
โดยการดันอากาศเก่าออกแล้วก็เติมอากาศที่เป็นออกซิเจนเนี่ยเข้ามาในบ้านใหม่
อ๋อ
มิน่าละเลยสดชื่น
ก็เลยหมุนเวียนอากาศจากข้างนอกเข้ามาข้างในได้อ๋อ
ถูกต้อง เฮ้ย แต่จริงนะ เพราะว่าครั้งที่แล้วที่เราไปที่โชว์รูมของ Landy Home มา เข้าไปที่ห้องจำลองที่ติด
อ่า
Cap Plus เนี่ย โอ้โหสูดอากาศเข้าไปเนี่ย
ครับ
บริสุทธิ์มาก เป็นอากาศที่ไม่มีฝุ่นเลย
ใช่ ใช่ครับถ้าคุณผู้ชมยังไม่ดูเนี่ยอยู่ที่
ถูกไหม
Landy Home EP ที่หกอ่าเราไปที่โชว์รูม
ครับ
Landy Home มาลาดพร้าวสิบเก้า
นี่
อ่าขึ้น เอ็ม อาร์ ที ที่ลาดพร้าวขึ้นมาได้เลยฮะ
แม่ข้อมูลเป๊ะนะคุณ
นี่ ใช่ผมต้องบอกเลยว่าบ้านหลังนี้ตอนคุณกับผมเดินเข้ามา
ยังไง อืม
คุณสังเกตไหมว่าอากาศที่คุณสูดเข้าไปอ่ะเหมือนในห้องจำลองเลยที่มีแคปพัดอยู่ในโชว์รูมเลย
ทำไม จริงๆ ใช่ เพราะว่าอย่างที่คุณฟอร์ดเขาบอกไป
สะอาดมาก
เอาอะไรออกไปนะฮะ
คาร์บอนไดออกไซด์ครับ
อ่า
อืม แล้วก็เอาออกซิเจนเข้ามา
ใช่ครับ
อ่า
และสำหรับใครนะครับที่สนใจเจ้าเครื่อง Cap Plus ตัวนี้นะฮะก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยนะครับนี่
อ่า ครับก็คือ Facebook แคปพัดนั่นเอง
ครับผม
เอาละวันนี้ขอบคุณฟอร์ดครับที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเครื่องเติมอากาศแคปพัดในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับคุณฟอร์ดครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โห เป็นไงคุณเบนซ์วันนี้พามาเปิดบ้านไกลถึงราชบุรีเลยเราได้ข้อมูลกันไปเยอะมากนะ
ใช่วันนี้ผมจุใจมากเลยครับเรียกว่าบ้านสไตล์ Nordic เนี่ยนี่เป็นบ้านในฝันของผมเลย วิวสวยๆมีกระจกใหญ่ๆบ้านโปร่งๆเรียกว่าโอ้โหผมใฝ่ฝันมาก
ครับ หลังคาจั่วด้วย
เจอ
เอาอย่างนี้คุณผู้ชมครับผมขอตัวลาพาคุณบีเบนซ์เนี่ยไปทัวร์รอบบ้านก่อนแล้วกัน
ครับ ครับ
สำหรับใครที่อยากจะติดตามรายการของเรานะครับ ก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook ของ Landy Home Online และ YouTube ของ Landy Home ครับ
และอย่าลืมครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารจาก Landy Home และไม่พลาดเราสองคนครับคู่หูคู่ซี้
กูรูเรื่องบ้าน
วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ